เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนต่อบอลยังไงให้แม่นยำแล้วก็โดนดักยากที่สุดนะทุกคนนะใครที่อยากต่อบอลให้มันโหดขึ้นนะทุกคนก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอสามร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆนะก็มาดูกันเลยครับว่าเทคนิคนี้จะมีวิธีการทำยังไงก็มาดูกันเลยครับอันดับแรกนะทุกคนนะทุกคนต้องไปฝึกเคาะบอลหนึ่ง สอง สามแล้วก็เปลี่ยนนะทุกคนนะดูหนึ่ง สอง สามแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนหนึ่ง สอง สามแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนนะทุกคนหนึ่ง สอง สามแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนนะลองเอาไปฝึกตามกันดูได้หนึ่ง สอง สามแบบนี้แล้วก็พลิกหนึ่ง สอง สามแบบนี้แล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะทุกคนนะก็ลองเอาไปทำตามกันดูก่อนนะทุกคนนะแบบนี้นะเอาไปฝึกกันได้นะทุกคนดูหนึ่ง สองทำให้มันจนชินเลยนะทุกคนนะมันจะจับทางการต่อบอลกันได้เองนะทุกคนนะแล้วก็ไปดูวิธีการที่ผมจะเล่นจริงๆให้ทุกคนดูเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับก็มาดูอย่างเช่นจังหวะนี้เลยนะทุกคนนะผมจะต่อบอลให้ทุกคนดูนะหนึ่งแล้วก็มองก่อนว่ามีตัวว่างหรือเปล่าแล้วก็คืนแบบนี้ทุกคนส่งให้แล้วก็คืนส่งให้แล้วก็คืนแบบนี้แล้วก็หนึ่ง สองแบบนี้คืนแล้วก็คืนแบบนี้แล้วฝึกต่อบอลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะนี่คือเล่นออนไลน์จริงแล้วนะทุกคนดูแบบนี้หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง สองเห็นไหมทุกคนเป็นสามเดียวแล้วจังหวะนี้เปิดมาแล้วโขกลูกนี้หูไม่เข้าแล้วซ้ำนิ่มนิ่ม เห็นไหมทุกคนอันนี้ก็คือวิธีการต่อบอลง่ายๆเลยนะทุกคนนะก็ลองไปฝึกตามกันดูได้ถ้าเราทำจนชินแล้วเราก็จะเคาะบอลแบบนี้ได้สบายนะทุกคนนะดูจังหวะนี้เราไม่ต้องรีบนะเบิ้ลหนึ่ง สองแล้วให้แล้วก็คืนให้แล้วก็คืนนะทุกคนดูจังหวะนี้เห็นไหมผมให้แล้วก็คืนแล้วมีจังหวะค่อยแบบไปด้านหน้าแล้วก็จังหวะนี้ยิงโอ้โหไม่เข้าทุกคนเราจะให้แล้วก็เคาะคืนนะทุกคนนะถ้าแบบกองหน้ามันโล่งจริงเราก็ค่อยยัดเข้าไปนะทุกคนนะดูจังหวะนี้เบิ้ลหนึ่งสองแล้วรอแล้วแทงโอ้โหเห็นไหมทุกคนช่องมันจะเปิดเยอะมากรอเพื่อนแล้วก็แปะนิ่มๆโอ้โหเห็นไหมทุกคนก็ลองไปทำตามกันดูได้นะสำหรับเทคนิคนี้นะแต่ว่าทุกคนต้องไปหัดแบบเคาะบอลที่ผมสอนไปในช่วงแรกนะทุกคนนะก็ลองเอาไปทำตามเอาไปฝึกตามกันดูได้นะทุกคนนะสำหรับเทคนิคนี้นะส่งให้แล้วก็คืนส่งให้แล้วก็คืนนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้นะสำหรับเทคนิคนี้นะถ้าอยากต่อบอลดีนะทุกคนเพราะว่า เอ ไอ ฝั่งตรงข้ามของเขามันจะวิ่งถอยหลังนะทุกคนมันจะเปลี่ยนตัวออโต้นะบางคนเขาเล่น assist นะมันจะเปลี่ยนตัว auto แล้วมันจะวิ่งกลับหลังนะถ้าเราส่งไปแล้วแล้วก็คืนมันจะทำให้เราโดนดักยากยิ่งขึ้นนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะก็ลองไปทำตามกันดูได้นะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ